ฝรั่งพันแตงโม วันหยุดเป็นวันทำงานของเรานะครับบริเวณนี้ผมปลูกยางนาไว้ตามผมมาเลยครับผมจะตัดหญ้า ต้องรอดูอาการก่อนนะครับ อาการรู้สึกว่าติดโควิด ครับสวัสดีครับวันนี้ผมกันชาแนลมาทำหน้าที่ชาวไร่ชาวสวน ตามตื้นดั้งเดิมของผมนะครับ วันนี้กันชาแนลจะมาตัดหญ้า ตรงบริเวณนี้ผมปลูก เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดรวมๆผมเอามายอมแล้ว สี่ห้าครั้งแล้ว ตามผมมาเลยครับผมจะตัดหญ้า แต่หน้ากากป้องกันก่อนนะ ป้องกันหิน วันนี้กันชาแนล มาเป็นชาวสวนนะครับ สวนยางปลูกเห็ด ละโงกในอนาคตนะครับดูนะครับ เป็นแถวงามเลยนะครับที่เหนือที่ใต้ ประมาณสักสองปี อ่ะสตาร์ท ชาวสวนนะครับ วันหยุดเป็นวันทำงานของเรานะครับ ครับ ดูนะครับต้นยางดูดูครับ ยางนานะครับยางนา ของบริเวณนี้ผมปลูกยางนาไว้ประมาณสามไร่ อนาคตอีกประมาณสักสองปี แล้ว เอฟ ซี ท่านผู้ชมก็จะได้ดูว่าผลงานเห็ดละโงกที่ผมมาหยอด มันจะ มีผลตามความเป็นจริงหรือไม่ตัดหญ้าครับ แล้วก็ อย่างดีนะครับจมวด
ชาวสวนกำลังตัดหญ้าอยู่หนึ่งอัตรา วันนี้วันหยุดแต่คือวันทำงานนะคะ นี่คือชีวิตในวันหยุดของกันชาแนล
หลังจากตัดหญ้าเสร็จแล้ว ผมก็จะเดินมาดูสำหรับวันนี้นะครับ ยังยังไม่เสร็จนะครับ ประมาณสักสองสามไร่ ผมก็จะเดินไปดูต้นฝรั่งต้นบักซีดานะครับ ที่ผมปลูกไว้ เป็นสวนผสมเล็กๆตรงนั้นประมาณงานหนึ่งครับ ตามผมมาเลยนะครับ อันนี้ห่อห่อไว้นะครับ ห่อไว้ประมาณสักสามอาทิตย์คงได้กิน อันนี้ผลผลิตที่เพิ่งได้ อันนี้เป็นฝรั่งพันธุ์แตงโม ลูกใหญ่ อันนี้พันธุ์กิมจูนะครับ กิมจู ตัวนี้กิมจู อันนี้มะละกอครับปลูกแซมครับปลูกแซม อันนี้ต้น ลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่ ลิ้นจี่แซมต้นผักหวานด้วยต้นใหญ่แล้วครับต้นลิ้นจี่ อันนี้ลิ้นจี่ มีลูกแล้วสองลูก ผมกินไปก่อนแล้ว แต่ว่าฝรั่งเนี่ย กินทุกอาทิตย์ครับ กินจนเม็ดมันติดฟัน มาทางนี้นะครับมาทางนี้ สวนยาวไปเลย อันนี้ต้นทุเรียนครับ ต้องรอดูอาการก่อนนะครับ อาการรู้สึกว่าติดโควิด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ผมปลูกแซมนะปลูกแซมผมไม่ได้ปลูกหมดหรอก ปลูกแซมได้ก็ได้ก็เอาไม่ได้ก็เอาครับ ต้นทุเรียนต้นทุเรียนเห็นแล้วต้นหนึ่ง อันนี้ต้น ต้นอะไรนะ ต้นมังคุด มังคุดก็ปลูกแซมนะครับปลูกแซม แซมโดยเฉพาะ ต้นมะละกอเนี่ยกินไปหลายงวดแล้ว ต้นบักซีดานี่กินไปตลอดเลยนะครับเนี่ย มาเรื่อยๆ อันนี้ อันนี้เป็นต้นยาง ต้นยางที่ผมปลูก เอาไว้กินเห็ด ครับ ใครที่อยากลอกเลียนแบบกันชาแนลผมก็ไม่ห่วงนะครับ ก็มีที่เล็กๆน้อยๆก็ปลูกได้นะครับ คือ เราอยู่แบบพอเพียงนะครับ เพียงพอพอเพียงนะครับ ต้นมะละกอต้นนี้กำลังติดลูก
ใบ ปลอดสารจริงหรือเปล่า
ปลอดสารปลอดสาร
ไหนเอามาโชว์หน่อยถ้าว่าปลอดสาร
อันนี้มะละกอที่ผมเด็ดมาแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นลูก พันธุ์งวงช้างหรือเปล่า ลูกยาวจริงๆเนี่ยเอาไปตำเอาไปทำทำส้มตำนี่แซ่บ
สมคนปลูกกันเนาะ
คนคนปลูกเป็นยังไงก็คงได้อย่างนั้นแหละครับ
Wow.
นี่ บริเวณนี้ นะสุดแล้ว ตรงนี้ประมาณหนึ่งงานผมปลูกแซมนะครับนอกนั้นก็เป็นนอกนั้นก็เป็น สวนยางต้นยางยางนา ต้นยางนาของกันชาแนลปลูกไว้หนึ่งปีนะครับหนึ่งปีนี่ ไม่คาดคิดเลยว่าจะโตขนาดนี้ ปลูกไว้หนึ่งปีโตแล้ว ปีที่สองแล้ว ต้นยาง ยางนาครับตรงบริเวณนี้ผมหยอดเชื้อเห็ดหมดแล้ว มีเห็ดละโงกเห็ดเห็ดรวมก็มีเห็ดเผาะก็มี มันออกเห็ดอะไรผมก็กินเห็ดนะแต่เพราะว่าเห็ดที่ผมมาหยอดเนี่ยกินได้ทุกชนิดเลย ถ้ามันไม่กลายพันธุ์ ผักซีดาเก็บไปแล้วงวดหนึ่ง อันนี้ก็มีลูกเก็บเก็บไปแล้วงวดหนึ่ง แล้ว ก็กำลังจะห่ออีก มันเรื่อยๆนะครับมันทดมันทดกันขึ้นมาเรื่อยๆลูกที่มัน ลูกที่เราเด็ดไปแล้วมันก็จะงอกขึ้นมาทด นี่ลูกนี้เนี่ย ลูกนี้เนี่ยลูกลูกเล็ก ขนาดนี้ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งก็ห่อได้ อันนี้ผมห่อแล้ว พอห่อได้แล้วมันก็ลูกก็ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใหญ่กว่านี้มันก็ไม่หวานนะ ผมพิสูจน์ดูแล้ว ลูกแบบนี้นะหวานดี แบบนี้นะหวานดี ทีนี้เก็บได้แค่นี้เพราะว่าเมื่อเช้านี้เก็บไปแล้วงวดหนึ่งเอาไปแจกจ่ายพี่น้องนะครับ ผมไม่ได้ ค้าขายอะไรหรอก คือมีอะไรก็แจกแจกกันกิน ใครไม่มีก็แต่ ขอร้องนะครับไม่ต้องขโมย นี่ลูกฝรั่งต้นนี้นี่เป็นไฮไลท์เลย ต้นนี้ดกดกนี่ ดกดกตัวนี้นี่ ผมผมก็ต้องเลือกเด็ดเด็ดทิ้งเด็ดทิ้งเด็ดทิ้งเลยนี่ เด็ดทิ้งออกแล้วก็มาห่อลูกที่มันสมบูรณ์ สำหรับปุ๋ยนะครับปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนี่ครับ ขี้วัวขี้ควายมาใส่ ปลูกไว้ประมาณสามเดือน สามเดือนนะครับเนี่ย ช่วงฤดูแล้งน่ะ นี่ครับกันชาแนลอีกอริยบทหนึ่ง บางคนก็อาจจะสงสัยว่ากันชาแนลเป็นใครโอ้กันชาแนลก็เป็นเกษตรกรธรรมดาเนี่ยแหละครับอาชีพเสริมเกษตรกรอาชีพหลักผมก็มีนะครับอาชีพหลักผม อันนี้ผมก็เป็นอาชีพเสริม อันนี้ต้นฝรั่งพันธุ์เปาซื่อ เปาซื่อลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็อันนี้กิมจูอันนี้กิมจู นี่ต้นมะละกอต้นนี้ดกดกมากเลยเนี่ย กินตลอดทั้งปีเลยครับ จนหน้ากันชาแนลจะเป็นเส้น เส้นมะละกอแล้ว กินทุกอาทิตย์เนี่ยผมมาจากที่ทำงาน ก็แซ่บทุกอาทิตย์นะครับ
Wow.
อร่อยทุกอาทิตย์เลยนี่นี่นี่อันนี้เดี๋ยวสแลนเดี๋ยวผมจะเอาออกอยู่ น้ำน้ำหยดนะครับน้ำหยดเนี่ย ก็เราต้องการระดับหยดแรงหยดเล็กหยดทีหยดห่างแล้วก็ ปรับได้ตามสบายเลยนะครับ
ปรับโชว์หน่อย
ปรับเหรอครับ ปรับก็ หมุนไปซ้ายขวานะครับปรับธรรมดานะครับถ้าปรับแรงมันก็จะไหลแรงกว่านี้ นี่ครับ เหมาะสำหรับฤดูแล้งนะครับ อันนี้ น้ำหยดผมทำหยดไว้ ค่าน้ำก็ เสียไม่ไม่เยอะนะครับไม่ถึงห้าสิบบาท น้ำหยดนี่ สำหรับเดือนที่แล้วเนี่ยไม่ถึงห้าสิบบาทเลยแต่ต่อไปก็ประมาณสี่ห้าปีก็ลิ้นจี่ก็จะได้กิน ได้กินนั่นแหละต้นนั้นได้กินแล้วปีกายเนี่ยผมเอามาปลูกเอามาปลูกครึ่งครึ่งปีน่ะได้กินลูก โอ้ มันเทคโนโลยีทุกวันนี้มัน เราต้องตามให้ทันนะครับ ปลูกแป๊บได้กินเลยก็มี สามเดือนนะครับ ต้นยางหนึ่งปีหนึ่งปีกว่าๆต้นยาง ต้นยางอันนี้ตรงบริเวณนี้ยังตัดหญ้ายังไม่เสร็จ ถ้าตัดหญ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอัพขึ้นมาให้ ท่านผู้ชมอีกทีนะครับ โอ้จะปรับ หยดแรงหยด ค่อยก็ตามสบาย นี่ครับอันนี้ผมผมปรับแล้ว ปรับอีกที หยดแล้วขนาดนี้ก็พอแล้วเนี่ย ครับ สำหรับคลิปนี้ผมกันชาแนล ฝากกดไลค์กดติดตามผมกันชาแนลสำหรับชีวิต ที่ไม่มีวันว่างเว้น ครับสวัสดีครับ มาทำหน้าที่ชาวไร่ชาว สำหรับวันนี้นะครับยัง